ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มอบโทรศัพท์ให้แก่น้องพลอย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สมหวังอะไรขอให้ได้ดังปรารถนา อย่าเจ็บไข้ได้ป่วย ขออายุยืนยาว ทำอะไรขอให้ได้ดังนั้น ขอให้เงินล้านเงินแสนเข้าถึงตัวค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุภาษาลาววันนี้แหละ
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่มอบเงินให้น้องพลอยและโทรศัพท์ให้น้องพลอย น้องพลอยดีใจแฮงมื้อนี้ค่ะ ขอบใจเด้อ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยเด
โด้
อ
ย
เงินล้านเงินแสนเข้าหาตัวเด้อ สาธ
โดยสุาธุดีใจแฮงบ่ สินอนนับอยู่บ่จ๊ะ
<laughs> นอนหลับ
กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวเตียงก็มาหาน้องพลอยเนาะ เพิ่นหากมาตะขุดมันบ่าวเตียงมารอสักพักหนึงแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีผู้ใหญ่ใจดีและก็FC ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากเงินมาให้เนาะแล้วก็มีของมาเซอร์ไพรส์น้องเรานำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แต่ว่าท่านได้บอกดอกเนาะไปเดี๋ยวเข้าไปหาน้องเพิ่นนำกันพอดี พอเตียงมาถ่าได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแหละเราไปขุดมันแล้วให้ทางอันน่ะพี่น้องเพิ่นไปนำเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันอยู่ทางในพู้นเราขุดได้เท่าไหร่มันเนาะโอเคพี่น้องเอ้ย คือนั่งซึ้งแท้ <laughs> สบายดีล่ะ ซึมเศร้าบ่เป็นจั่งใด
<laughs> เหนื่อย
<laughs> เมื่อย
โดย
โอ้บาดนี้หายาวิตามินกินแม่ <laughs> เมื่อยหยัง
เมื่อยก้นมันนะ
เมื่อยกลมัน
โดย
ไอ้ล่ะนี่ไม่แน่ กลมันรับจ้างบ่
ก้นมันช่วยเพิ่น บัดเวลาเพิ่นขายก็แบ่งปันเงินกัน
ปันกัน
โดย
โอ้ปะปันอ้ายนำนี่เด้อ
<laughs>
<laughs> ไปกลอยู่ไสไหนล่ะ
ก้นอยู่นาพ่อคุณ
มันไปทางใด
พากันย่างไป
ย่างไป
โดย
อ๋อเธอไปกับไผอะน่ะ
ไปกับน้าสาวกับน้าบ่าว
ไปกับน้าสาวกับน้าบ่าว
โดย
ไผไปนำเอาเจ้าเมื่อกี้นี่ซะ
น้าเขยเรา
น้าเคย
โดย
อ๋อ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
ได้สังกินมื้อนี้ล่ะ
พากันป่นปลากิน
ป่นไปหยังนะ
ป่นปลาปาก
ปลาปากโอ้เอามาจะใช้ปลาปาก
โดย เราเลี้ยงไว้ในหนองเลา
อ๋อเอาในหนองฮะลุงตึกเอาในหนองพุ่นบ่
โดย โดย
ไผเป็นคนลงเอา
น้าบ่าว
บ่ ป๊าหนาวๆสิลงหนองมันบ่ จะบั้นเบิดบ่
<laughs>
อ๋อไปขุดจักมื้อเลยล่ะ
โอ้ไปตั้งแต่ปีใหม่ ไปตั้งแต่หลังปีใหม่
จะไปฮะ
โดย
ก็บ่ฮู้เลยว่าได้เท่าใดปานนี้เนาะ โอ้น้องก็มาแล้วสบายดีเด้อล่ะ สบายดีไว้สบายดีไว้ แน่ โอ้ ย่านอีก โอ้สบายดีเอ้ยสบายดี เจ้า <laughs> เออ <laughs> โอเค <laughs> ลมกระเดาะพี่น้องเอ้ย ลมแฮงผลึกพิโล
ลมหนาว
อยู่ตรงหน้าพุ่นบ่ลมบ่โทบ่ล่ะ
โอ้ ลมแรงเติบแหล้ว ลมแรงกว่าอยู่บ้านอีก
ลมแฮงก็อยู่ในบ้านอีก
โดย
บัดเจ้ามาเจ้าก็ย่างมาบ่
โดยย่างมา
อ๋อ
ประมาณ 5 โมงเกือบ 6 โมง
ผู้ยังนบมือ สบายดี ป้าตูโพดโพ
<laughs>
มันสิบ่สบายแล้วนั่นมันเจ็บเอวแล้วน่ะก้มเกินก็ได้
พวมเพิ่นลึง
<laughs> เอาอีกเอาอีกเอาอีก ยังบ่พอยังบ่พอ โอ้ โอ้ยเดี๋ยวไปหาขนมมาให้กินกันเด้อเสยเด้อ
มาพี่
โอ้ย
มาพี่
คือกาบงามแท้
มาพี่ หุ่น
มา
มาเร็ว
เอา
มา
เอานี่เอาไปกินแล้วนะ
เอาปุ๊บแล้ว
ฮะ
เห็นของกินบ่ได้เลย
เอาไปสู้ไอ้กินเด้อ
โดยจ่าก่อนทูจ่าก่อน
สุจ้าสุจ้าไว้
จ่าก่อนเลย ก้มหัวลง
โอ้ โธ่ คักขนาดโดย <laughs> เอาไปดึงแม่ไปเลยบัดนี้ได้ขนมเลย ได้เลยไปว่างๆ <laughs> มาพี่น้องเอ้ยมันลมเนาะ โธ่ไปลิ้นบุญม่วนบ่รอบก่อนไหนล่ะ
<laughs> บุญบ่ค่อยมีหยัง
บ่มีหยัง
โดยร้านขายเครื่องก็บ่ค่อยมี
เฮ็ดได้สบายนี่
พากันย่างเลาะเล่นแล้วก็พากันเมือ
เลาะลิ้นซื่อๆบ่มีฮอดลำบอกลำบงซ้ำบ่
โดย บ่
<laughs>
มีแต่ร้านขายลูกชิ้น
เออ อืม กินลูกชิ้นนั่นแหละว่าจะมักลูกชิ้น
กินลูกชิ้นแล้วก็พากันซื้อมาแล้วก็พากันย่างมากิน
เออ โดย ไปขุดมงขุดมันคือบ่มีกงมีกุบใส่นี่
ส่วนมากสิเอาไว้พู้นเพราะว่าไปหลายโดนแล้วก็เลยว่าเอาถิ้มพู้นเลย
อ
เอาถิ้มไว้พู้นืมันจั่งบ่
มปะไว้นาพู้น
โดยมันจั่งบ่ถือหลายอย่าง
อืม โดยพี่น้องเอ้ย อ้าวซั่นเนาะ อืม เพิ่นขายแต่เก่าได้เท่าไหร่ล่ะมันน่ะ
มันบางเพิ่นขายเป็นเพิ่นซื้อเป็นโล
อืม ได้อันน่ะปีแต่เก่าเพิ่นเคยปลูกอยู่บ่
เพิ่นหากะมาปลูกเพิ่นหา
อื
กะปลูก
มยังบ่รู้เลยว่าสิได้เท่าใด
โดย
โอ้แต่เฮ็ดไปซื่อๆเนาะ ยาขุดแล้วก็ปู
ยาขุดแล้วเพิ่นก็สิลองเฮ็ดไว้คือเก่าเพราะว่าเพิ่นลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆลองเบิ่งว่ามันสิได้หลายบ่เพราะว่าเห็นเขาขุดมันขาย
อื ม อ่า บ่เจ้าอะนะยาขุดแล้วบ่กระปูมาขาย
เราย้ายแล้วเพราะมันบ่มีหม้องให้ขุดแล้ว <laughs> มันเบิดแล้ว
<laughs> บ่มีกระปูแหละ
โดย
อ๋อกระปูเบิดแหละพี่น้องเอ้ย เออขุดจนกระปูรับเพิ่นว่าน้องพลอยเฮ็ด
<laughs>
เออ
ก็เลยว่าหลังจากกวนมันแล้วก็พากันมาแกะมะขาม
แกงมะขาม
โดย
อืมใช้มะขาม ฮะจะขึ้นแล้วนี่
บ่
อ๋อ
น้าบ่าวเพิ่นสิไปหามา
อ๋อ
หามาเป็นสอบแล้วพากันแกะเม็ดออก
อืมแกะขาย
โดย
โลเท่าไรล่ะเดี๋ยวนี้
โลละ15,000
15,000พู้
โดย
ป๊าโธ่
แต่ว่ามันเพื่อมันสิได้แกะเป็นในออกแล้วเพื่อสิได้โลหนึ่ง
โพดโพ อ๋อแกะในออกพร้อมบ่
โดย
อื
แกะในออกพร้อม
ม อืมเพราะว่าอ้ายเคย ไปขึ้นขายแต่ก่อนโล2,000หนึ่ง
<laughs>
<laughs> อ้ายก็เคยขึ้นอยู่ได้มะขามนี่แกะขายโลละ2,000กีบแต่ก่อน
โดย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บัดโล15แล้วโอ้แพงแพงแพงพี่น้องเอ้ย
บางคนก็เขาไปแหย่ไข่มดแดง
บ่
โดย
อ่าเจ้าบ่ได้เคยไปแย่บ่ไข่มดแดง
เราหลาบแล้ว
<laughs> เป็นหยังคือว่าดะ
<laughs> เราแหย่ผิดรังมันมดแดงคุใส่ตัวเราเราคันหมดเลย
<laughs> โอ้อันตรายเด้เนาะ
เราเลยย้าเลย
อย่าเลยบัดนี้
โดย
อืม อ่าเจ็บได้พี่น้องเอ้ยมะเร็งครบ อืม เพราะว่ามันอันน่ะ ช่วงร้อนๆนี่แฮ่งคักเนาะบ่เตียงก็เคยไปอยู่แต่ก่อน อืม มันบ่มีแนวเฮ็ดเนาะอีหล่ะก็ได้ไปขุดมันนำไผนำพี่น้องบ่
โดย นำพ่อคุณเจ้าของ นำพี่น้องเจ้าของเอง
อื ม อืมๆๆมีแต่มันบ่แถวนี้บ่มีอ้อยบ่มีบ่
อ้อยก็มีแต่ว่าเขาปลูกอยู่ไกล
ได้ยินอัน บางคนเว้าบางอ้ายไปบางหม้องก็ว่าไปตัดอ้อยบางคนก็ไปขุดมันหั้นนะ เดี๋ยวนี้มันอยู่ไกลเนาะ
โดย
ไปขุดมันสำปะหลังหั้นแหละพี่น้องเอ้ยฤดูนี้ เป็นฤดูอันน่ะ เก็บเกี่ยวมันว่าซั้นหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวนาปีเรียบร้อยแล้ว มีอยู่บ่เพิ่นเฮ็ดนาแซงแถวนี้ล่ะ
มีน้าสาวก็เลาไปดำนา
บ่
โดยดำนา
อ๋อวันเท่าใดอะนะ
เลาดำนาเอาข้าว
ดำนาเอาข้าว
โดย
โอ้อยู่ทางใดนาแซง
อยู่นาดงคือเก่าหั้นแหละ
อยู่นาดงพู้
โดย
มีน้ำบ่อยู่ดงพู้นกะ
เลาสูบเอาจากหนองเลา
โอ้ มีนาแซงแต่อีหล่าบ่ได้ไปบ่
บ่
ไปขุดมันพี่น้องเอ้ย หลายบ่มันเพิ่นน่ะ
หลายเติบหั้นแหละ
หลายเติบ
โดย
ย่างไปย่างมาซี้แล้วบ่ โอ้ไปกับไผนี่นะเจ้าว่า
โดย ไปกับน้าสาวกับน้าบ่าว
อันน่ะเจ้ามาซี้แล้วก็น้าบ่าวกับน้าสาวก็มาตามหลังแล้วบัดนี้บ่ ย่างมาบ่
โดย ย่างมา
เพิ่นก็บ่ได้มีรถบ่น้าสาวน้าบ่าวก็
เลาก็มีอยู่แต่ว่ารถเลาอยู่นา เพิ่นเอาไว้ให้พ่อแม่เพิ่นขี่
ก็เลยย่างเอา
โดย
เจ้าก็ได้ย่างไปเลยบัดนี้ ไกลเติบบ่ล่ะเพื่อสิฮอด
ก็บ่ไกลเท่าใด พอย่าง
พอย่างอยู่
โดย
ก็ไกลเติบเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะชาเพิ่นไปนำเมื่อกี้นี่ก็เหิงเติบอยู่ ย่างลัดทุ่งบ่ไป
โดยซุมเราย่างลัดทุ่งไป
ไปขุดมันบัดนี้อยากได้หยังบัดนี้ ว่าอีกละ ฮะ
<laughs> เราก็อยากได้คือเก่าหั้นแหละ
อิหยังนะคือเก่า
เราอยากได้โทรศัพท์
อยากได้โทรศัพท์
โดย
โอ้ยเนาะเอาซะสิเอาให้ของดาว
<laughs>
<laughs> เอาอยู่บ่ของดาว
เอาหั้นแหละถ้าเจ้าให้
เอาอีก <laughs> จุดประสงค์อยากได้โทรศัพท์นี่
โดย
เจ้าอยากเฮ็ดหยัง
เราอะอยากโทรหาพ่อเรา
อยากโทรหาพ่อ
โดย
อ๋อ
พ่อเลาอยู่ไทย
พ่ออยู่ไทย
โดย
อยากโทรลิ้นนำพ่อ สุดแล้วเนี่ยอยากได้โทรศัพท์นี่ บ่
ก็เห็นหมู่เขาเล่นเป็นตาม่วนก็เลยอยากเล่นนำหมู่
เป็นตาม่วน แต่ว่ามันสิเป็นสองแบบเด้ออ้ายสิบอกเด้อโทรศัพท์เด้อ
โดย
ดิ้นให้มันทางที่ดีก็ดีทางบ่ดีก็บ่ดี เป็นคือดาบสองคมนี่แหละ
โดย
แต่ว่าดิ้นปกติดิ้นเฟซดิ้น LINE เราใช้ในมันมีประโยชน์ ก็ดีเนาะ แต่ว่าดิ้นไปแล้วไป ดิ้นกงดิ้นเกมไปซั้นน่ะบ่ได้เดะบ่ได้มักดิ้นล่ะว่าเกม
โดย บ่
ราคาเท่าไรโทรศัพท์รู้อยู่บ่ เท่าไรล่ะ
ไปเบิ่งมื้อนั้นว่า ไปเบิ่งนำเพิ่น พอเพิ่นไปหลักสามบัดนี้ก็เลยไปเบิ่งนำเพิ่น ไปถามเบิ่งก็ล้านปลาย
ล้านปลาย
โดย
สัมผัสหน้าจอได้ดิ้นเพจดิ้น LINE ได้แม่นบ่
โดยเล่นได้
อ๋อ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วเดี๋ยวนี้
เงินก็เอาไปซื้อนมให้น้องหมดแล้ว
ซื้อนมให้น้องเบิดแล้ว
นมเดี๋ยวนี้เพิ่นใช้แพมเพิร์ส
ใช้แพมเพิร์สพร้อม
โดย
เฮ็ดแนวใดซะสิได้โทรศัพท์บัดนี้
ก็ท่าเอา <laughs>
<laughs> ถ้าโดนปานใดได้สิไล่ <laughs> ยังบ่ได้จักกีบเลยโฮมอะ โต้มันบ่แม่นปีหน้าปีฮื้อพู้นเพิ่นสิได้ <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ก็บาปอยากได้โทรศัพท์ว่าซั่น อ๋อโดยขอบใจหลายๆอันเอื้อยโดย รุ่นใดเจ้าอยากได้
รุ่นที่ว่าเล่นเฟซเล่น LINE ได้
ดิ้นเพชรดิ้นลายได้ อ๋อ
โดย
แบบใดก็เอา บ่ได้ว่าบ่
โดย โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าหั้นน่ะทางบ่เตียง ใช้อยู่นี่มีแต่ยี่ห้อ Samsung เนาะ ที่มันดีแน่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ ของ iPhone มันบ่ต้องเว้าถึงอันนั้นมันแพงเนาะ
มันแพง
เอาตัวธรรมดานี่ก็ได้นั่นล่ะเนาะ
โดย
อยากได้สุดๆแล้วบ่ <laughs> แต่กระบาบกระเบาะ มาพี่ด้วยซะมาเบิ่งดูมันแม่นอยู่บ่แบบนี้ นี่ล่ะ แม่นอยู่บ่ในถุงเอาเบิ่งดูเอาไปเบิ่งดูแม่นอยู่บ่เอามาเบิ่งดู <laughs> เอามาออกมาเบิดถุงนะ
<laughs>
ออกมา <laughs> แม่นบ่เอาไปเปิดเบิ่งก่อนไปเปิดเบิ่งก่อน <laughs> แม่นอยู่บ่
โดย
แม่นอยู่บ่
<laughs>
<laughs> แกะเบิ่งดูแกะเบิ่งดู ดึงออก
อืม
แม่นบ่
โดย <laughs>
<laughs> บ่สิบ่อยากได้นะ โธ่ <laughs> แกะเบิ่งดูฮะอันเปิดเบิ่งดูอีหล่ะ
โดย
เล่นเป็นอยู่บ่
เล่นเป็น
มีเฟซเรียบร้อย นี่ชื่อเพจ ชื่อเพจก็ พี่น้องเอ้ย บ่มีโทรศัพท์คือเล่นเป็นเบิ่งอีหล่ะ ฮะ
หึ อยู่พุ่นเคยมี
แต่มาพี่บ่มีแล้ว
โดย
นี่เด้อ
โดย
ทางเฟซทางอิหยังก็หากบ่ยากดอกอันน้องเพิ่นดิ้นเป็นอยู่ บัตรเติมเงินก็บ่มีเด้อชื่อเฟซอันนี้แหละก็ชื่อ
<laughs>
พลอย
โดย
แต่ว่าบ่มักก็เปลี่ยนเอาใหม่
<laughs> โดย
โดยอันนี้ก็รหัส Gmail เพิ่นตั้งมาให้
โด
เนาะ
ย
พี่น้อง
<laughs>
<laughs> งามอยู่บ่ ใส่เคสมันอยู่ใส่ก่อนในถุงฮะ
งาม
เบิ่งดูถ้าเจ้าเอาเก็บไว้เด้อนี่แหละ ถ้าเจ้าบ่มักเจ้าก็ไปเปลี่ยนเอาใหม่เด้อรอบอันน่ะ
โดย
แต่ว่าอันนี้เพิ่นแถมมาทางร้าน แล้วก็มีอีสังแหน่นี่หูฟัง แล้วก็เบิ่งคนเบิ่งดูละมีหยังแหน่เพิ่นแถมให้
แถมเสื้อโดย่
เสื้อ แม นเสื้อของ
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว มีแค่นี้แล้วก็สายชาร์จ
ใส่สากแบต
โดย ของศูนย์อย่างดีรับประกันปีหนึ่ง ซัมซุงพี่น้องเอ้ย งามอยู่บ่
โดย
<laughs> ถูกใจอยู่บ่บัดนี้
ถึกใจ
แหน่ <laughs> ไปขุดมันก็คือสิบ่เมื่อยแล้วบัดนี้เนาะ
<laughs> บ่เมื่อยแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ยเจ้าฮู้บ่ราคาเท่าใด
เด้
เท่าใด
<laughs> ประมาณ4,000 4,000
ประ มาณ 4,000 4,000 เท่าใด
4,000 โดย โอ้4,000 4,000ปลายพู้นแหละเราถ่ายเบิ่ง
4,000 ปลาย พี่น้องเอ้ยเนาะ2 ล้านปลายเป็นเงินบาทก็4,000 ปลาย
โอ้
คือน้องว่าหั้นแหละ มันก็สิแพงกว่ายี่ห้ออื่นแน่ เป็นของ Samsung แต่มันก็ดีพี่น้องเอ้ยมันทนเนาะ
โดย
มีแต่บ่มีเงินหั้นแหล้วบัดนี้ ไปหาเงินเติมเอาเด้อ
<laughs> โดยแกะเงินขายคำเอาก็ได้
<laughs> เดี๋ยวคร่าวๆมาก็ได้ โอ้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าซิมมันมีอยู่เพิ่นแถมมาให้
โดย โดย
ของลักเก้าเนาะ ยูนิเทลนั่นแหละ อ๋ออยู่พุ่นน่ะน้องเคยใช้อยู่
โดยเรา
แต่ว่ามาพี่บ่ได้ใช้แล้ว
บ่พ่อเราเอาไป เราบ่มีโทรศัพท์เราก็เลยเอาให้เลาเพราะว่าอยู่พู้นเราเรียนออนไลน์
โดย
เรียนทางโทรศัพท์ก็เลยได้ใช้
บัดนี้มาพี่ก็เลย
เอาให้พ่อ
มาให้พ่อไว้
โดยก็เลยบ่เจ้าของก็เลยบ่ได้มีใช้
บ่มีใช้เลยบัดนี้
โดย
ก็เป็นอันเหงาๆได้เนาะอยากได้เนาะคนเคยดิ้นเนาะ
โดย โดย
โอเคแล้วมีแต่ว่า พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า ไปสากแบตไว้หากบ่ คือบ่เตียงก็สิบ่แนะนำหลายดอกน้องเพิ่นก็รู้อยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเคยดิ้นมาเบิดแล้ว
โดย
เนาะ มีแต่ว่าให้เพิ่นไป โทรหาพ่อบัดนี้ โทรนี่โทรทางใดโทรหาพ่อ
โทรทางเฟซ
ทางเฟซ
โดย
ทางเฟซหั้นแหละดี มันจั่งบ่เปลืองเงินเนาะถ้าทางเบอร์นี่ป๊อดโธ่
โดย
สดปานเงือกพู้นแหละ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็โทรทั้งเฟซทั้ง LINE แล้วพี่น้องเอ้ย คิดอยู่บ่มื้อนี้ แล้วบ่าวมาหาว่าสิได้โทรศัพท์
ก็บ่คิดบ่ค่อยคิดโดย
บ่คิดบ่ <laughs> มาแต่สวนมันพี่น้องเอ้ยหาก็มาแต่ขุดมัน
โดย
ให้เพิ่นไปนำเอาเมื่อกี้นี่เนาะ ข้าวเที่ยงกินแล้วติล่ะ
โดยกินแล้ว
เอาอันน่ะ มีหยังกินซะบ่แลงนี่ตอนแลงมีแนวกินแหน่บ่
ตอนแลง กะ สิไอ้นี่
หือ
น่ะเคยเลาไปแหย่ไข่มดแดง
มีไข่มดแดง
โดย
กินมดแดงหั้นบ่
โดย
ป๊าโธ่ ไปขุดมันคือว่าไปแหย่ไข่มดแดงพร้อมคือมีเวลาไป
น้าเคยเลาไป น้าเคย น้าเคยเลาไปเรา
โดย
โดยเราไปกวนมันผู้เดียวเรา
โดย เงินนำเจ้าเดี๋ยวนี้มีอยู่บ่ติดถุงติดไถ่เจ้า
ก็มีอยู่มีเราฝากไว้นำแม่คุณกับแม่เรา
มีจักพันมีจักแสน
มีบ่ฮอดแสน
มีบ่ฮอดแสน
โดย
อ้าวเดี๋ยวสิเอาเงินมาแต่ไสสิเติมบัตรบัดนี้
บาง เราก็สิแกะบักขามขาย
<laughs> แก้มะขาม <laughs>
โดย ก็หลังจาก
เพิ่นซื้อแล้วมะขามน่ะ
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วโอ
โดยเพิ่นซื้อ้โดนแล้ว ตอนนั้นก็ดังๆก็หมากกะบก
หมากกะบกก็ขาย
โดย โดย
ได้อันน่ะโลเท่าใดล่ะหมากกะบก
หมากกะบกก็บางคนเลาซื้อละโล 20,000
โลละ20,000
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย เพลงเติบมีแต่แนวเพลงๆเดี๋ยวนี้ก็ได้ เบิดทั้งครอบครัวทั้งแม่ทั้งอันนี้น้องนุ่งเจ้าก็มีโทรศัพท์อยู่บ่
มีของน้าสาว
โทรศัพท์แต่ของแม่ยังเจ้าก็บ่มี
โดย โดย
อ๋อมีแต่เบิดครอบครัวก็มีแต่เครื่องเดียวนี่แหละบัดนี้สิโทรกันเนาะ
โดย
แม่นบ่โอ
โดย้
โดยพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ย โอ้ยเอากับอัน ละบ่าวสิมอบเงินไว้ให้อีกเนาะ
โดย
ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้เจ้านำ อันน่ะ จะได้หยังอีหล่ะ
ขนม
ขนมนะอ่ะ อ่ะ ทุจ้า
พอแล้ว
ทุจ้ากันไว้ ฮะ เดี๋ยวได้โทรศัพท์ประจักษ์บัดนี้
<laughs>
<laughs> แล้วแต่เด้อขอน้ำเอื้อยเจ้าเด้อ โทรศัพท์อ่ะเอาขนมนี่กินก่อน บ่ได้จังเอาบ่ได้จังเอา บ่ได้จังเอาเด้อ พี่น้องเอ้ยสิเอาเงินให้อีหล่าก่อน
<laughs>
โอเคเนาะ บัดนี้ก็ ทางอันน่ะอ้ายก็สิเอาเงินให้อีหล่า <coughs> เหลือจากซื้อโทรศัพท์นั่นแหละเพราะว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้ตั้งอยู่ฝั่งไทยพุ่นแหละ ผู้ใหญ่เพิ่นก็เป็นคนไทยเนาะ ยังเหลืออยู่ 1,000
1,150 บาท
โอ้เซียนนะพี่น้องเอ้ยเนาะสมว่าเรียนอยู่ไทยดีเด้อันนี้
<laughs>
อ่ะ 1,150 บาทนี่ล่ะ
โดยขอบใจเด้อ
เอาไว้ใช้จ่ายแล้วก็ปลายมันก็ซื้อบัตรเติมเงินก็ได้เติมเป็นอยู่แล้ววะ
เด้อ เติมเป็นอยู่ น้าสาวเพิ่นสอน
โดยในสาวเพิ่นสอน
โดย
โอเคพี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่เพิ่นก็ผู้สิซื้อโทรศัพท์ให้เจ้านี่ เพิ่นชื่อ ให้บอกว่าชื่อท้าวพังคีว่าซั่นเนาะ อยู่ทางฝั่งไทยแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีอีกเพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม ที่มอบเงินให้เจ้าในมื้อนี้
โดย
กับซื้อโทรศัพท์นั่นแหละให้อีหล่า อวยพรให้เพิ่นแหน่น้องหล่าคือเก่าเนาะ
สมพรโดย
เป็นภาษา ไทยกับภาษาลาว
โดย
<laughs> โดยภาษาไทยก่อนก็ได้เนาะบอกผู้ใหญ่ใจดีทั้ง
<laughs>
ฝั่งไทยก็ได้โดยละ
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มอบโทรศัพท์ให้แก่น้องพลอย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สมหวังอะไรขอให้ได้ดังปรารถนา อย่าเจ็บไข้ได้ป่วย ขออายุยืนยาว ทำอะไรขอให้ได้ดังนั้น ขอให้เงินล้านเงินแสนเข้าถึงตัวค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุ ภาษาลาววันนี้แหละ
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่มอบเงินให้น้องพลอยและโทรศัพท์ให้น้องพลอย น้องพลอยดีใจแฮงมื้อนี้ค่ะ ขอบใจเด้อ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยเด
โด้
อ
ย
เงินล้านเงินแสนเข้าหาตัวเด้อ สาธ
โดยสุาธุดีใจแฮงบ่ สินอนหลับอยู่บ่จ๊ะ
<laughs> นอนหลับ
<laughs> โอ้ยน้องพลอยสินอนหลับอยู่บ่บัดนี้ ได้โทรศัพท์ใหม่เลย โต้พี่น้องเอ้ย ไปสามีแต่ละบ่าวสิกลับป้าได้อบัดนี้เด้อ
โดยเดินทางปลอดภัยเด้อ ผู้ติดตามหลายๆได้ให้ผู้ติดตามคอยสุขภาพแข็งแรงได้
โดย โดย โด
<laughs> น้องพลอยบ่หยอกซื่อ
ยสาธุ <laughs> อันยังก็เว้าใหม่ดูเว้าใหม่ดูล่ะ <laughs> อิหยังนะเว้าหยังนะ
<laughs> ผู้ใดบ่ติดตามไอ้น้องพลอยสุขภาพบ่แข็งแรงใด
โอ้ โดยโดย
ผู้ใดติดตามนี่เงินล้านเงินแสนเข้าตัวเลย
สาธุซะเนาะ โดยโดยโดย
เด้อ
เว้าก็บ่อยากเป็นแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
<laughs>
ได้โทรศัพท์ใหม่แล้วดีใจเนาะ
เด้อ
<laughs> ไอ้อีหล่าก็อยากดิ้นโทรศัพท์บ่เอาก็อย่าโตนะยังน้อยเกินไป
<laughs>
ดิ้นโทรศัพท์บ่ดีเด็กน้อยเนาะใหญ่สิไว้พลอยก่อน ใหญ่ก่อนจึงดิ้นเด้อ ไปมีแต่ระเบากลับป้าเด้อบัดนี้เด้อ
โดยเดินทางปลอดภัยเด้อเด้อ
โดยโดยมันก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยระเบาก็สิไปเวียกต่อเนาะ
โดย บ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายด้วยล่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย พูดจาด้วย จาด้วย
<laughs> เดี๋ยวระเบาไปหาเบิ่งแนวกินมาให้กินก่อน นะเรามาซื้อแนวกินมาฝากพร้อม
พูดจา โดยขอบใจเด้อ
บ่ต้องไปซื้อเด้อวันนี้เด้อ เอาไปเลยวันนี้ได้แนวกินก็ไปอีกเลย อ้าวพี่น้องเอ้ย เนาะ แท็กซี่บ่พาให้ดอกเสียให้อะไรก็ไปเลย <laughs> บ่เป็นหยังบ่หยอกเพิ่นซื้อไปโลดไปโลดเอาไปไว้โลด <laughs> ไปไอ้กลับเด้อล่ะเด้อ
โดยบ๊ายบาย
โดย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  <laughs> โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
บ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อ
อยู่ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมาให้แล้วก็ให้ซื้อโทรศัพท์ให้พร้อมก็ขอให้เจ้าจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเนาะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน แบนมือมาให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้อย่ามาพานมารให้อย่าให้มาเบียด และกิเลสจังไรอย่าให้มาใกล้แต่เจ้าเด้อบ่ว่าสิธุรกิจการงานหยัง
เอาแล้ว
ก็ขอให้เจริญในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปเนาะสาธุเด้อเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องกลับก่อนเด้อเด้อ
โดยสบายดี
โดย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 
เด้อ
<laughs> เจ้าไปพี่น้องเอ้ย
ไอแล้วขนม